กราบสวัสดีทุกท่านที่ผมจ้อยที่ผมเล่นเกม Minecraft ในภาคที่ 9 นี่เองนะครับ โอเคนั่นก็มาเริ่มไม่กันครับ คือในเวอร์ชันนี้เป็นสมัยอะ เวอร์ชัน 1.16.210.35 เนี่ย ผมต้องตันเติมสร้างกระจกบนม่านให้เสร็จก่อน คือผมมันงบไม่ได้ ผมจะเติมงบใหม่แต่ก็ว่าเซิร์ฟผมยังไม่หายก็ว่าบุญแน่ สาเหตุที่ มันมีหาทำไมผมคือไม่อัดคลิปเกม Minecraft บ่อย ก็มีอยู่ฮะ ว่าหนึ่งคือ กลัวว่าคลิปมันจะ crash บ่อยอ่ะ ทุกครั้ง โอ้ก็คลิปโพสเตอร์ทุกครั้งที่ผมจะอัดคลิปเกม Minecraft คลิปมันจะหาย หาไม่พอครับ มาอัด กระจกได้ยังเนี่ย สงสัยผมต้องไปหา ของมาเพิ่มไหมครับ โอ้ ไม่มีเสียง คนส่วนไหน คือผมขอหูฟังนะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงจากภายนอกขออภัย คือผมขอหูฟังอยู่ ไอ้ที่ผมก็จะเจ๊งด้วย ผมจะมาไม่พอ ผมก็ไปขุดไม้ ไม้ขุดละ เริ่มหาขุด โอ๊ย เจ็บ มีอะไรไหม ต้องหาขุดไม้เพิ่มเนี่ย ขวานก็มีจริงเหมือนจะพังด้วย ต้องสร้างขวานใหม่เนี่ย ผมต้องไปหาเอามาวางเพิ่มด้วย ขวานมา ไม้เพิ่มกัน นี่จะได้ตอนคืนเหรอวะ ขึ้นมาอัปเดตใหม่ครับ ของใหม่ด้วย แต่ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟเก่าหรือว่ามันมาไหม มันเป็นแง่อยู่ครับ ดี ผมคิดว่าจะทำฟาร์มสัตว์ด้วยนะ แต่ขี้เกียจหาสัตว์โอ้แอปเปิ้ล ทำไม่โตเลยเนี่ยปลูกต้นไม้เนี่ยทำไม่โตเลยเหรอ หาเก็บต้นไม้ก่อน เอาไปปลูก ผมคิดว่าจะฟาร์มด้วยนะ นี่เนี่ยปลูกต้นไม้นะน้องงอกเหรอเนี่ย แอปเปิ้ลอีกแล้วเนี่ยต้นไม้ ไม้เพิ่ม ผมคิดว่าจะทำฟาร์มบริเวณใกล้ๆเนี้ยฟาร์มข้าวฟาร์มอะไรพวกนี้ 14พอดีเลย เดี๋ยวผมเอาบล็อกเดียวไปอุดดูก่อน กลัวว่ามันจะมาอีก กลัวว่ามีซอมบี้ตกลงมาแต่ จุดเนี้ย โอ้ยโอ้ยอย่าถ้าเกิดคลิกมึงค้างตรงเวนี้ก็สุดท้ายอ่ะ ผมจะกลายที่นอนขึ้นไปข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเอาจุดนี้เป็นห้องเก็บของแทน ส่วนห้องข้างบนชั้น3จะเป็นห้องสเกต เป็นห้องดูข้างบนเนี่ยว่ามีพวกซอมบี้มาอย่างหรือพวกไอ้มอนมาไหม หรืออาจจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งของผมด้วยก็ได้ โอเค คือผมถ่ายรูปมาก่อนนะโอเคไป โอเค เอาถังเก็บมา อันนี้ตัดกระวานนี่ตัดน้ำ ผมอันทายประตูล็อกด้วย เผื่อ วาอีกหัก แต่ผมทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่งหมอว่ามันอยู่ไกลจากบ้าน เอาวางทำมือไปใกล้ๆบ้านก็ไม่ได้อีก นี่อาจจะทำได้เปล่าอยู่ ลองดูกัน หัวบีเตอร์มีอยู่มีอีกแล้วนะ ถ้ากับบีเตอร์มีผมต้องเสกออกมาแน่เลย เพราะว่าผมก็การบีเตอร์อยู่ไว้ในภายข้างหน้า คืออาจจะทำอะไรได้เส้นฟาร์มไอเวอร์อะไรเนี่ย ดูหาของเนี่ย โอ้พ่อบ้าน ไม่ใช่พ่อบ้านเลยพ่อค้า ช่วงนี้ผมไม่ทำคลิปบ่อยเพราะว่าหนึ่งคือติดอนิเมะดูอนิเมะอยู่เนี่ย โอ้ อันนี้ก็การกันนะ ว่าอันนี้เอาไว้ทำไอ้นั่นได้ หัวใจของเฮ ขอเอาสี่ หาตักน้ำก่อนกัน แล้วก็ผมเอาผลิตภัณฑ์นี้ไปปลูกเขตบ้านด้วย ถ้าเกิดใครสงสัยเนี่ยก็แต่พาเฮียบอกว่า ถ้าเกิดใครสงสัยว่าพาเฮียทำไมลาวาเป็นแบบนี้ คือผมไม่ใจให้มันเป็นอย่างนี้ รู้ว่าจะทำลาวา infinity เปล่าทำได้แต่น้ำ infinite อะ เดี๋ยวทำน้ำ infinite ก่อน ถ้าเกิดใครรู้วิธีการทำลาวา infinite ก็ บอกผมด้วยกันผมได้เอาลาวามาทำเป็นประตู ต่อไปหาจุดที่จะทำประตู นี่นะว่าไม่ใช่ข้างล่างบ้านแน่ น้ำ infinite โอเคเวียตัดน้ำขังมา ก็จะได้อะ โอ๊ย ขอให้อย่ามีซอมบี้ในเวรแถวนี้ก็พอในถ้ำอ่ะ อย่าทำมา infinite ไว้ เผื่อ เห็นผมก็ขี้เกียจเดินไปฝั่งนู้นอีก ถ้าเกิดเบิงวายอยู่ข้างล่าง ระวายอยู่ข้างล่างผมก็ไม่คิดผมก็ขี้เกียจลงไปข้างล่างอีก กินเนื้อหมูก่อนกัน ได้แล้ว ในหน้าฟินิกซ์ครับ โอเคคือก็แค่ สร้าง ดูตรงไหน แค่วางน้ำอ่ะ ได้อะบล็อกหนึ่ง แถมกับบล็อกที่อยู่ในห้องด้วย ต่อไปก็ ยาวาที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ตัวเกณฑ์เนี่ย แต่ว่าผมเอามาไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือ จริงผมไม่รู้วิธีสร้างแบบด้านข้างถ้าด้านบนก็พอได้แต่ถ้าเป็นด้านข้างผมงง ไอ้พาร์ทนี้ผมจะพังถูจะสร้างกระตูลงมา แล้วจะกดเซฟทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมก็นี่ตัดกาวาด้วย ทำไมตอนนี้ก็ไม่จำเป็นนี้เพราะว่าหนึ่งคือ หนึ่ง มีหน้าอินฟินิตแล้ว ก็ไม่ต้องตัก เดี๋ยวก่อนนะ นี่ผมจะตักขังน้ำเนี่ย ไม่ใช่ผมก็ต้องทำตัวขังน้ำอีกขังหนึ่งมาให้แล้วเนี่ย ไม่ต้องหรอก ใส่หาดูกัน เอา power เก็ต มาสองเนี่ยเอาแค่สามมาจะได้ทำถังน้ำอีกถังหนึ่ง แล้วก็เผาให้หมดก่อนแล้วกัน มาเก็ต เรียบร้อยแล้วได้ถังน้ำแล้ว วางรดน้ำมา วางตรงนี้โว้ย วางตรงนี้ โอเคที่เหลือแค่วางบล็อกลาวา มาซบเอ้ย เราสักครู่กันนะครับ โอเคคือผมมีหารไหนครับคือหนึ่งคือ บล็อกมาในนั่นครับ ผมวางพลาดตอนที่ผมเห็นเมื่อกี้ วางบล็อกข้างบนเนี่ย ได้แล้วชั้นบน ต่อไปก็ชั้นล่าง หลังจากทำนี้เสร็จ part ต่อไปก็จะเป็น โอเค ตัดหน้ามาก่อน นี่ต่อหน้ามาฝั่งนี้ จบ หน้าทางสุดท้าย เหลือแค่บล็อกสุดท้ายอะชูสบล็อกผมก็มีแล้วด้วย โอเคผมถ้าเกิดผมทำการ์ตูนก็เสร็จ ผมก็จะปิดคลิป คือผมคิดว่าตั้งแต่ที่ผมคิดเสร็จผมจะไปที่หนังเกมต่อ โอเค คือผมไม่ทำคลิปเกินบ่อยขนาดนั้นนะครับ อาทิตย์หนึ่งต่อคลิปมั้ง หรือถ้าเกิดวันที่ว่างๆพอดู ผมอาจจะทำ2คลิปต่ออาทิตย์ก็ได้มั้ง แค่บล็อกเดียว บล็อกเดียวก็เสร็จ บล็อกเดียวบล็อกสุดท้ายอะ มีสองบล็อกก็อยู่ในตัวอยู่ ครบถ้วน สิ่งสุดท้ายก็คือ ให้ตายเหอะต่อบล็อกยากแห่งนี้เนี่ย สองบล็อกสุดท้าย สมบูรณ์ ทำแทบตาย ถ้าเกิดเป็นผู้มือโปรมันจะง่ายกว่านะ แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ย คือมันยากนะเพราะหนึ่งคือ บอกแล้วว่ามันอยู่ไกล แต่ผมก็ แต่บอกไกลก็ง่ายแต่ผมขี้เกียจผมขึ้นตลอด โอเค เหลืออย่างสุดท้าย ของที่ต้องไปเอาคือไฟแช็ก มาจุด อ้าว ไฟแช็กกับสุดท้าย ก่อนอื่นไปนอนก่อน ไปอีก โอเคเรียบร้อยอะ What the fuck is that? เอาแล้วนะทุกคน เปิดประตูโลกได้แล้ว โอเคใครชอบกดไลค์กดติดตามเพื่อตามคลิปใหม่จากผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย